ดด้วยรูปคู่รอมาเป็นปี สิ้นสุดในการรอคอยพระเอกช่องสามคบกับแฟนปีกว่าแล้วรูปคู่ก็ชัดเจนมาแล้วจ้าสำหรับอีกหนึ่งคู่ไม่ว่าจะหวานก็รักกันมาได้เป็นปีกว่าแล้วค่ะสำหรับคู่ของมินวิยากับแฟนสาวอย่างลินดินทัตติยาดังทางด้านแฟนต่างขับก็ต่างรอคู่รูปคู่มาหวานๆล่าสุดก็ดีนนั้นก็จัดให้โดยโพสต์ภาพคู่กับคลิปที่ทะเลก็ไปกับแก๊งเพื่อนๆด้วยกันดีนนั้นก็อยู่นั้นอยู่ในชุดสีชมพูแต่มินนั้นก็ไหนอยู่ในชุดสีดำถ่ายบนเรือลำหรูนั่นเอง แต่หลังจากนั้นโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชอบอย่างมากมายอย่างเช่นกิ๊ดกิ๊ดรูปคู่มาแล้วจ้า รูปคู่ ที่หนักกว่ารูปที่สวีทหวานเก่าๆนะจ้า อีอีรูปคู่ที่รอมาแสนนานนั่นเอง รูปคู่ที่รอมายาวนานรอเนี่ยเน้นรูปเห็นรูปคู่แล้วก็สวีทแววนั่นจ้า รูปคู่มาแล้วจ้า รูปคู่ที่มาแล้วน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ